Ladies and gentlemen, this is KOnteeTalk. สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ KOnteeTalk ครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ นะครับ เดือน สอง ครับ สองพันยี่สิบเอ็ด ครับผม โอเค ก็ตลาดของเรานะครับในวันนี้นะครับผม เดี๋ยวเราจะไปดู เซ็ต ห้าสิบ กันครับ ณ ตอนนี้นะครับ เซ็ต ห้าสิบ หรือว่า เซ็ต ห้าสิบ นะครับ ก็สังเกตดูให้ดีว่านี่เทรดนะครับอยู่ในกรอบนี้นะครับ ระหว่าง อี เอ็ม เอ ห้าสิบ และ อี เอ็ม เอ หนึ่งร้อย ในภาพของ Weekly Chart นะครับ ก็คิดว่าน่าจะถูกกดดันอยู่ในโซนนี้สักพัก จนกว่าจะหลุดออกไปได้และเลือกฝั่งว่าเป็นฝั่งไหนนะครับ เดี๋ยวจะลองย่อลงไปดูระดับ Daily Chart นะครับ ณ ตอนนี้ Daily Chart นะ เท่าที่ดูก็เหมือนพยายามจะยืนอยู่เหนือ อี เอ็ม เอ ห้าสิบ นะครับ แต่คิดว่าน่าจะไปไม่รอดเสียแล้วนะ เหตุผลที่บอกว่าไปไม่รอดเพราะว่าอะไร เพราะว่ารอบนี้ที่ rebound ขึ้นมาเนี่ย ดูมันไม่ค่อยมีเรี่ยวแรงนะ แล้วก็ sto ลงไปไม่ได้ลึกมาก มันดูเป็น sideway down ซะมากกว่านะครับ ถ้าลองไปดูใน หกสิบ นาที เป็นยังไงบ้าง หกสิบ นาทีครับผม เอ่อ จากตรงนี้ถือว่าเป็น peak นะครับ ลงมาขึ้นมาใหม่ ถือเป็นตัว wave ห้า หรือว่าไม่ก็อาจจะเป็น double top นะครับ คิดว่าตรงนี้เป็นจุดต่ำสุดของรอบ เพราะงั้นตรงนี้ low ยกนะครับผม ถ้าขึ้นไป test อี เอ็ม เอ ร้อยแล้วไม่ผ่านรอบนี้ก็น่าจะมีลงมาอีก แต่วันนี้ดูจากปิดแบบนี้ผมว่าพรุ่งนี้น่าจะมีลง อาจจะลงมาปิด gap แถวๆหนึ่งประมาณ เก้าหนึ่งเจ็ด นะครับ เก้าหนึ่งเจ็ด นะครับ เพราะงั้นถ้าดูตามเซตนะครับ โอเค พอดูรูปเซตแล้วก็ลักษณะใกล้เคียงกันนะครับ มี gap อยู่ประมาณ หนึ่งเจ็ด หนึ่งสี่เจ็ดแปด นะครับ มีโอกาสจะลงมาแถวนี้นะครับ อืม เดี๋ยวลองไปดูลักษณะของ Daily Chart กันของเซตนะ สังเกตผมตีตัวนี้เอาไว้นะ เป็นเหมือนลักษณะ Up Trend เบาๆ แต่ว่าเจ้าตัว อาร์ เอส ไอ นะครับ หรือว่ากำลังเนี่ยมันไม่วิ่งตามกันไป เพราะงั้นแล้วเนี่ยมันก็อาจจะเป็นปัญหาได้นะครับผม สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าเมื่อกำลังเนี่ยมันสู้กับตัวราคาไม่ได้ สุดท้ายมันก็จะไหลลงนั่นเองนะครับ เพราะงั้นแล้วตัวนี้อาจจะเป็น wave สาม สี่ ห้า ขยับเป็น A B แล้วก็ลง C ก็ได้ เป้าหมายอาจจะลงไปได้ถึง หนึ่ง นะครับ นี่ตรงนี้ขยับมา หนึ่ง สี่ สาม สอง นะครับ ถ้าหลุด low ตรงนี้นะ เดี๋ยวตีให้เห็นก่อนว่า low ตรงนี้คืออะไร นะครับ โลตรงนี้นะครับ ถ้าหลุดโลตรงนี้ แล้วก็มีการลงไปตรงนี้นะครับ หวังว่า อี เอ็ม เอ ห้าสิบ จะรับอยู่ จะได้ไม่เจอภาพลงไปที่ อี เอ็ม เอ หนึ่งร้อย ครับ วันนี้นะครับผมก็มี ซี พี โอ นะครับวิ่งขึ้นมาให้ใจชื้นนะครับ และทำหน้าตาเหมือนจะเบรก อี เอ็ม เอ หนึ่งร้อย นะครับ โอ้โห ในระยะกี่วันก็ไม่รู้นะครับ อ่ะ แต่งบออกมาไม่ค่อยดีนะ เท่าที่ดูงบออกมาแย่เลยนี่เขามีรายงานงบออกมานะ เออ ติดลบนะครับผม แล้วก็ เอ่อ <coughs> ขออภัยครับ แกปตรงนี้นะ ผมไม่ได้เป็นโควิดนะ <laughs> แกปตรงนี้ของ ซี พี โอ นะครับ ก็น่าจะปิดประมาณสัก หกสิบสอง นะครับ ใน Daily Chart แต่ความคาดหวังของผมเนี่ยอยากได้ตรงนี้ อยากได้ที่ อี เอ็ม เอ หนึ่งร้อย นะครับ มา หกสิบเจ็ด บาทนะ แต่ต้องฝ่าเจ้า อี เอ็ม เอ ห้าสิบ ไปให้ได้ก่อน คือ หกสิบสามจุดห้า ซึ่งอันเนี้ยสังเกตให้ดีว่าพอมันเทสรอบที่แล้ว โอ้โห เกิดเส้นยาวมากเนี่ย ดูดิ นะ แต่ตอนนี้ตลาดไม่เหลือทางเลือกเยอะนะครับ นอกจากเอา ซี พี โอ ขึ้นมาดันตลาดเอาไว้ ไม่งั้นเนี่ย น่าจะมีปัญหาได้นะ ก็คิดว่าตอนนี้หุ้นค้าปลีกน่าจะกลับมาเล่นนะครับผม บี เจ ซี ก็เหมือนกันนะครับ ตอนนี้ก็คือกองทุนขึ้นมาดันแล้วล่ะนะครับ ใครที่ลงทุนหรือว่าอยู่ในกลุ่มคนที่เล่น บี เจ ซี จะรู้ว่าเป็นที่หมายปองของกองทุนบัวหลวงมากๆนะครับตัวนี้นะครับ เพราะงั้นแล้วเนี่ยก็น่าจะมีโอกาสไปเทสประมาณสามสิบเจ็ดนะ เออ ในระยะวีคนี้แหละ หรือไม่ก็วีคหน้า ถ้ามันผ่าน อี เอ็ม เอ ยี่สิบ นะ แล้วถ้ามันทะลุตรงนี้ไปได้ก็มีโอกาสที่จะไปต่อที่ สี่สิบเอ็ด นะครับ ลองดูแบบ Daily Chart กันบ้าง อ่ะ นี่ โอเค นะครับ วันนี้ปิดแบบนี้ก็ถือว่าดูดีนะ พรุ่งนี้ถ้าเปิดมาเขียวอีก แล้วก็โดดอีกก็ถือว่าสวยเลย แต่คำถามคือ สอง ตัวนี้ บี เจ ซี กับ ซี พี โอ ซื้ออะไรนะครับ ถ้าจะเลือกวิชาตัวเบานะ ก็ควรจะไป บี เจ ซี นะครับ เพราะ ซี พี โอ ค่อนข้างหนักนะครับผม คือคนถือกันเยอะหุ้นตัวใหญ่กว่านะ แต่ประเด็นคือเนี่ย ถ้าดูดีๆ จะเห็นว่า แพทเทิร์น มันใกล้เคียงกันมาก จำภาพนี้ไปก่อนนะ แล้วไปดู บี เจ ซี นะครับ ก็ใกล้เคียงกันนะ ผมว่า เออ เพราะงั้นรอบนี้ผ่านจากโลตรงนี้มา มีไฮใหม่แล้วรอบนึง มีไฮนี่อีกทีนึง อ๋อ อืมอืมอืมคือถ้ามองตรงนี้เหมือนแบบ เหมือนทำท่าไม่อยากจะไปต่อไงก็ไม่รู้นะ เนี่ย ถ้าผมตีแบบเนี้ย ผมอาจจะได้สัก สามสิบหกบาทห้าสิบ นะครับ รอบนี้สำหรับตัว บี เจ ซี ส่วน ซี พี โอ จะเหมือนกันหรือเปล่า ซี พี โอ ก็มีโอกาสที่จะเหมือนเหมือนกันนะ เออ ถ้าผมตีแบบนี้นะ อ่า จะได้เห็น ซี พี โอ แค่สัก หกสิบเอ็ดจุดเจ็ดห้า นะครับผม อืม เนี่ยอาจจะปิดตรง gap เก่าพอดีก็ได้นะครับผม อืม ก็เรามาระวังแล้วกันเนาะในการเทรดเนาะ ช่วงนี้กองทุนเขาขยับพอร์ตเปลี่ยนพอร์ตกันเยอะนะครับ อ่า อีกตัวหนึ่ง เอส ที จี ที นะครับ ช่วงนี้เห็นว่า พี อี มาดูต่ำนะครับ เพราะกำไรเขาประกาศออกมารุนแรงมาก แล้วก็ลักษณะการเรียงตัวของเขาเนี่ย สังเกตดูนะครับ นี่แบบนี้นะ pattern แบบนี้นะครับ อยากให้ดูว่ามันเหมือนกับเจ้าหุ้นตัวนี้เป๊ะเลย เดี๋ยว BAM กลับมาลูกนะครับ เหมือนกันเป๊ะเลยครับ เนี่ย คือเปิดมาแล้วไป high แล้วก็ลงมา low แล้วก็ขยับอยู่แถวนี้ sideway นะครับผม อันนี้เหมือนจะมีรอบ rebound สักรอบหนึ่งนะครับของ BAM แต่มั่นใจว่าไม่น่าจะผ่าน ยี่สิบสาม นะ แบมนี่กวักมือเรียกหลายทีมากนะ ไม่ไปไหนสักที ไปดู เอส ที จี ที อีกรอบหนึ่งนะครับ ก็จริงๆแล้ว pattern มันอะมันเป็น golden cross แต่กำลังมันไม่มานะครับ เพราะงั้นเราราคามันไม่ค่อยมาเท่าไหร่ ตัวนี้คือเปลี่ยนนะครับ แปลงหุ้นนะครับ จากสองต่อหนึ่ง ก็คือถ้าราคาตรงเนี้ย สามสิบเก้า บาท หรือ สามสิบแปด บาทเนี่ย เอาไปคูณสองเท่าไหร่ เจ็ดสิบหก เนาะ ราคานี้คือ เจ็ดสิบหก บาทนะครับ อืม ราคาเปิดก็ ยี่สิบเจ็ด คูณสอง ตีซะ หกสิบ ห้าสิบสี่ นะครับ ห้าสิบสี่ ไป เจ็ดสิบ ก็อุ้ย ขึ้นมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเนาะ สังเกตผมไปดูในตัวไอ้นี่ชื่ออะไรนะ Stock Radar นะ เมื่อเช้าแอบดูอยู่ ก็เหมือนว่าเสี่ยยักษ์เขาเริ่มลดพอร์ตเจ้าตัวนี้บ้างแล้วนะครับ โอเค ไปดู โอ อาร์ กันครับผม ปตท โอ อาร์ ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่ โอ อาร์ โอ อาร์ ของผมอยู่นี่ ฟึบ นะครับ โอ อาร์ เป็นยังไงบ้าง โอ้ยังไม่เห็นเส้นอะไรเลยนะครับผม โอเค ทำไงดี นี่อะไรเอ่ย อันนี้อ๋อ ประกาศ earning นะครับ ลองไปดูรายชั่วโมงสิ รายชั่วโมงเริ่มเห็นเส้นแล้วนะครับ แต่เห็นว่าเส้นมัน cross ลงนะครับ เพราะงั้นแล้ว อันนี้คือสัญญาณขายนะ แต่ อาร์ เอส ไอ ไม่ได้ลงลึกมาก เพราะงั้นมันก็น่าจะเป็น sideway ในกรอบตรงนี้ไปก่อนนะ กรอบตรงนี้ไปก่อน Sto รอบ rebound นะครับ rebound สูงสุดก็คือ สามสิบสองจุดสองห้า นะครับ โอเค น่าจะประมาณนี้ หุ้นรายตัวโดยรวมแล้วไม่ค่อยมีอะไรน่าสนใจ วันนี้ ซี พี เอ็น เหมือนจะเล่น แต่ไม่เล่นนะ ประหลาดดี ก็เหมือนกันครับ ติดอยู่ใน gap เนี่ยครับ แล้วก็ขึ้นมาที่ high เก่านะครับ อืม Week นี้เต็มที่ก็อาจจะได้เห็น ห้าสิบห้าจุดเจ็ดห้า แต่จริงๆเขาก็ test วัน ห้าสิบสี่ บาทกว่าไปแล้วนะครับ เพราะงั้นเราต่อรองราคาแถวนี้ไปไล่ราคาอาจจะไม่ค่อยคุ้ม แต่ถ้าคุณมองระยะยาวเนี่ย ผมอยากจะให้ดูลองดูสัก monthly chart นะครับ จะเห็นว่าภาพรวม ซี พี โอ เอ้ยไม่ไม่เซ็นทรัลพัฒนาตรงเนี้ย มันค่อนข้างที่จะต่ำนะ เออ มันก็ถือว่าเล่นได้แหละ ถ้าคุณมองล่วงหน้าไปอีกสัก ห้าหก ปีเนาะ อ่ะ คราวนี้เราบอกว่าแล้ว ซี พี โอ เทียบ ซี พี เอ็น ซึ่งคนละ sector คนละรูปแบบกันเลยล่ะ คือถ้ามองตรงนี้ ซี พี โอ ยังไม่หลุดร้อยวันใน monthly chart นะ แต่ ซี พี เอ็น ล่ะ ซี พี เอ็น หลุดแล้วนะครับ แล้วขึ้นมา test นะครับ เพราะงั้นแล้วความน่ากลัวจะเป็น ซี พี เอ็น น่ากลัวกว่า เทียบ บี เจ ซี บี เจ ซี ก็หลุดแล้วนะครับ แล้วก็กำลังขึ้นมานะครับผม อ่ะ เรามาพูดเรื่องความได้เปรียบกันนะ บี เจ ซี นะ ถ้าจำไม่ผิดก็จะมี Family Mart ใช่ปะไม่ใช่ บี เจ ซี คือ Big C ใช่ไหมใช่นะครับ เป็น Big C นะ เออ เพราะงั้นแล้วเนี่ยเขามีค้าปลีกอยู่กึ่งหนึ่ง แล้วก็เป็น ผลิตของผลิตอาหารไปขายด้วยนะครับ เพราะงั้น margin เขาน่าจะบางอยู่พอสมควรนะ พอร์ตเขาจะเน้นหนักไปทางค้าปลีก ส่วน ซี พี โอ ก็เป็นค้าปลีกเหมือนกัน มีอาหารผลิตด้วยนะครับ แต่ถ้ามองในรูปแบบของ พื้นฐานสินค้าเขาผมมองว่า ผมมองนะ ผมมองว่าตัว ซี พี โอ เนี่ยน่าจะได้เปรียบเรื่องเกี่ยวกับกลยุทธ์ ไม่ว่าจะเป็น Lotus ที่เพิ่งได้ไปเนาะแต่แน่นอนแหละว่าหนี้เขาเยอะนะครับ เพราะงั้นแล้วเนี่ยก็อาจจะมีปัญหาในระยะยาวได้นะครับผม อ่ะ แล้วมาพูดถึง ซี พี เอ็น ล่ะ เสือนอนกินของเรา จริงๆผมมาชอบ ซี พี เอ็น นะ เพราะอะไร เพราะว่าเขาปล่อยเช่าที่นะ มันควรจะเป็นลักษณะว่าไม่มีปัญหาเรื่องหนี้สิน หรือว่ามีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับการขายมากนัก เพราะว่าปล่อยเช่าพื้นที่ แต่หลังๆมานะครับ คือตัวมันเองอ่ะ มีลูกเยอะมาก เช่นเซนเป็นหลัก ไม่ใช่เซนตัวนี้นะครับ นะครับ เซนก็คือเซนครอปนะ ตอนนี้เซนเองก็ประสบปัญหานะ กำไรไม่ดีนะครับผม นี่พยายามจะกลับมายืนเหนือ ยี่สิบ วันนะครับใน monthly ถ้าไปดู weekly นี่ก็โอ้ สัญญาณเป็นบวกเหมือนกันนะครับ อืม ผมเคยส่งคำถามไปในการประชุมผู้ถือหุ้นนะครับ ซึ่งผมเป็นมดตัวเล็กๆแล้วนะ ว่าทำไมเซนไม่ทำบุฟเฟ่นะครับ ในเมื่อชาวบ้านก็ทำกันหมดแล้ว ตอนนี้เซนทำบุฟเฟ่แล้วนะครับ อย่าลืมไปอุดหนุนนะครับ ก็อยู่ประมาณ สิบสอง บาท ผมมองว่าไม่ค่อย work นะ อืม เขาว่าไม่ค่อย work คือว่าทำช้าไป ชาวบ้านก็ทำกันหมดแล้วนะครับ อ่ะ ลองมาดู ซี อาร์ ซี นะ ซี อาร์ ซี ก็ ก็เปิดตัวออกมาเหมือนจะดี แต่ก็ไม่ดีลงมา low นะ แล้วขึ้นไป high เท่านี้ แล้วก็แกว่งตัวอยู่แบบนี้ เป็นลักษณะของการรอ breakout นะ ก็ต้องไปรอดูกันว่างบ ซี อาร์ ซี จะออกมาดีหรือเปล่านะครับ พูดยาก แต่ดูตรงนี้ก็ได้อะ เนี่ย ประมาณการ ศูนย์จุดเก้า ศูนย์จุดศูนย์เก้า นะครับผม เนี่ย จริงๆเจ้าตัวนี้มันถือโอเคนะ เนี่ย ศูนย์จุดหนึ่งสี่ อย่างเงี้ย เออ ปิดทั้งปีเต็มที่แบบงบไม่เยอะเนี่ย มันก็ เขาเรียกอะไร อี พี เอส ไม่เยอะมันก็แบบ ละเหี่ยใจนะ เดี๋ยวไปดูใน เซ็ต ดอท โอ อาร์ ที เอช กัน นะครับ เอ่อ ซี อาร์ ซี ผมเคยชอบอยู่พักหนึ่งนะ ตอนที่มันแบบ สวอปหุ้นกับเซ็นทรัล เอ้ย ขอกับโรบินสัน แต่ท้ายสุดแล้วก็ไม่ได้เล่นเจ้าตัวนี้สักเท่าไหร่ เพราะว่า ผมรู้สึกว่า กำไรมันไม่ได้แบบ น่าสนใจเนาะ นี่จบไตรมาสสาม ไตรมาสสี่งบยังไม่ออกเลยนะครับ อืม ไปซื้ออะไรเนี่ย ซี โอ แอล เหรอ ซื้อลูกตัวเองอะไรทำจริง เออ เฮ้ย ไปซื้อ ซี โอ แอล มานะครับ อืม ซี โอ แอล คืออะไรวะ ซี โอ แอล ผมไม่รู้จักนะ ซี โอ แอล คืออะไร มีไหมในตลาดหลักทรัพย์ เหมือนไม่มีนะ ไม่มีครับ เอ่อ โอเค นี่บริษัท ซี โอ แอล โอเค บ่มีครับ อืม นี่ อ๋อ ต้องขอบคุณ e-finance นะครับ พูดถึง ซี โอ แอล ด้วย ซี โอ แอล คืออะไรเอ่ย ตึ๊ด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  อืม อีหยังวะ ใน สิบสิบสิบ ซี โอ แอล มีไหม ในไทยอ่ะ ไม่มีนะ นี่ปะ ไม่ใช่อ่ะ เฮ้ย มันคือหุ้นอะไรวะ ซี โอ แอล ใครรู้ช่วยบอกที มันควรจะเซิร์ชขึ้นมาแล้วเจอแล้วสิ อืม ไม่มีนะครับ ผมก็ไม่รู้จักนะ ซี โอ แอล คืออะไร เดี๋ยวลองหาข้อมูลกัน อืม อืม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 เพิกถอนหุ้นไปแล้วด้วยนะครับ อืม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  เทปวันสุดท้าย สิบเก้า กุมภา อ่า ซี โอ แอล ปึ๊บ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  ทำไมไม่มีใครบอกข้อมูลนี้เลยนะ อืม เออ เฮ้ย ประหลาดนะเนี่ย หาไม่เจอด้วยอะใครรู้บอกทีนะ ผมอยากรู้ว่า ซี โอ แอล คืออะไรนะครับ อืม อาจจะเป็นบริษัทสักอย่างของลูกเขาหรือเปล่า อันนี้ไม่รู้นะ อืม <laughs> ซี อาร์ ซี คือหุ้นที่ laggard มาก upside ในปัจจุบันจึงสูงลิ่วนะครับ laggard จริงเปล่า อ่ะ ไปดูกัน ผมก็อยากรู้นะ อ่ะ ซี อาร์ ซี ครับ laggard ไหมนะครับ ผมขอดูงบประมาณละกัน นี่ดูตรงนี้ จึ๊บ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  เฮ้ย ตรงนี้เขาก็บอกว่ายื่นซื้อ อ่ะ อยากรู้ ซี โอ แอล มันคืออะไรวะ บริษัท ตึ๊ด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 บริษัท ซี โอ แอล จำกัด อยากรู้นะฮะ นี่ อ่า นี่นี่นี่ ฮะ Yellow Pages เหรอ Are you kidding ถามจริงๆ อ๋อ เฮ้ย เป็นไปได้ป่ะว่าเขาซื้อ ซี โอ แอล ถ้าถ้า ซี โอ แอล เป็นตัวนี้จริงอ่ะ มันก็คือ Office Mate ป่ะ ถูกไหม <laughs> ก็ซื้อลูกตัวเองนะ เข้าไส้ตัวเอง ซื้อไส้ตัวเอง เข้าลูกตัวเอง เอา เอาอะไรก็เอาฮะ ตามสบายครับผม โอเค ก็ก็จะวนอยู่แค่นี้นะ <laughs> อ่า โอเค กลับมาดูนี่กันต่อ อ้าว โอเค ตึ๊บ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  ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ รายได้จากการขายก็อย่างที่เห็นนะครับว่าติดลบพอสมควร ลงไปด้านล่างสุดเลยดีกว่า กำไรนะครับผม กำไร เขียนกำไรต่อหุ้นให้ผมไหม ไม่มี ไม่มีครับผม อ่ะ โอเค กำไรจากปี หกสาม นะครับ อยู่ที่ แปดร้อยสามสิบเจ็ด ล้าน โอเค ประมาณนี้ ใช่ใช่ อ่ะ ผมก็เอาเจ้า อืม เอ๊ะ เขากำลังบอกว่า อี บิทดา เพิ่มขึ้น อ่าฮะ whatever นะครับ เอาเป็นว่าผมเอากำไรมาคิดแล้วกันเนาะ อ่ะ แปดสามเจ็ดคูณหนึ่งจุดสองห้า เพื่อทำให้มันเต็มปี หนึ่งพันสี่สิบหก ล้านนะครับผม อ่า หนึ่งพันสี่สิบหก ล้าน เอ่อ ผมมีหุ้นทั้งหมดอยู่ หกพันสามสิบเอ็ด ล้านหุ้น กำไรต่อหุ้นที่ ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ด นะครับ ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ด ผมยังไม่รู้มันสูงลิ่วยังไงนะ ราคานะครับ อ่า สามสิบสาม หาร ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ด พี อี เป็นร้อยเท่าเลยเว้ย ใช่เหรอวะ อืม ไม่น่านะ นะ ผมคิดถูกปะ พี อี เท่ากับ Price ส่วนด้วย Equity นะ เออ ขออภัย Price ส่วนด้วย Earning งั้น สามสิบสาม หารกับ สิบ เท่ากับ สามสิบ เอ่อ อันนี้คือ สามสิบสาม หาร ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ด หนึ่งร้อยเก้าสิบ กว่า ผมขอดูงบการเงินดีกว่า นะครับ ปีที่แล้ว อี พี เอส เท่าไหร่ กำไรต่อหุ้นเท่าไหร่ ไหนดูซิ กำไรต่อหุ้น โอ้โห ติดลบนะฮะ เออ ปีนี้ก็อาจจะไม่ดีนี่ไม่ติดลบนะ โอ้ตาย ติดลบฮะ ติดลบ ขออภัย ติดลบ เพราะงั้นไม่ต้องคิดแล้วครับ กำไรติดลบนะครับ สำหรับเซ็นทรัลนะครับ พี อี ไม่ใช่ สามสิบเจ็ด แน่นอนนะครับ พี อี นี่ทะลุไปมากกว่านั้นนะครับ เพราะงั้นไม่ laggard นะครับผม ผมก็มองว่ามันมัน โอเคอะ ถ้าเอาตามเทคนิคคือสวิงแบบนี้แหละ แต่จะ break out เมื่อไหร่อีกเรื่องนึง คือการที่หุ้นมีพื้นฐานไม่ดี ไม่ได้แปลว่ามันจะไม่ขึ้นนะ มันอาจจะขึ้นก็ได้ แต่ตามปัจจัยเทคนิคแต่คุณจะถือได้อย่างไม่สบายใจ คือถ้า ซี อาร์ ซี มันแย่ ผมก็มองว่ามันไปซื้อ ซี พี โอ ดีกว่าไหม อะไรประมาณนั้นเองเนาะ มันก็หน้าตาคล้ายๆกันนะ sideway เหมือนกัน และมีโอกาสเบรกเหมือนกันนะ แล้วถ้าบอกว่าถ้า ซี พี โอ มันแย่ งั้นไปซื้อ บี เจ ซี ดีกว่าไหม เพราะมันก็หน้าตาคล้ายๆกัน อย่างน้อยๆ ตอนนี้หุ้นผมยังเป็นหุ้นที่มีกำไรอยู่เนาะ อันนี้ก็แล้วแต่คนมองนะ แล้วแต่คนมองครับ อ่ะ เราไปเร็วๆดีกว่านะครับ ไปดูทองคำกันครับผม ทองคำนะครับ นี่ครับผม อย่างหลังจากหลุดโลลงมานะครับ หลุดร้อยวันลงมา เทสร้อยวันไปหนึ่งรอบ หลุดลงมาก็เทสไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้อยู่ตรงนี้นะครับ ก็พยายามไป test ยี่สิบนะ แต่ว่าทำอะไรไม่ได้ก็ปรับตัวลดลงนะครับผม ดูเป็นแบบ weekly นะครับผม เปิด weekly กันก็จะเห็นว่า อาร์ เอส ไอ ทะลุลงมาแล้วนะ ถ้าใครมองดีๆจะเห็น อาร์ เอส ไอ ทะลุลงมาแล้ว แล้วก็ดีดกลับขึ้นไปนะครับผม ก็ลุ้นกันว่าไม่หลุด อี เอ็ม เอ ห้าสิบ แล้ว rebound กลับขึ้นไป แต่ปัจจัยกดดันก็ยังมีอยู่ดี เพราะว่า อี เอ็ม เอ ยี่สิบ รออยู่ข้างบน ว่างั้นแล้วมันก็จะไปติดอยู่ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบเอ็ด บาทสำหรับทองคำนะครับ ถ้าถามว่าเอาถือยาวๆได้ไหม อืม เอาเราลองดูภาพไกลๆกันแล้วเปิดเป็น monthly เนาะ อ่า monthly นะครับ ทองคำอ่ะเฉลี่ยแล้วปรับตัวขึ้นตามตามเงินเฟ้อปีละ ห้าเปอร์เซ็นต์ อย่างต่ำนะครับ โดยไม่ต้องอิงอะไรเลยนะ จากตรงเนี้ยถึงตรงเนี้ยมันก็ขึ้นมาเยอะแล้วแหละ มันก็วิ่งตามเงินเฟ้อมาเรื่อยๆนะครับ แล้วมองว่าตรงเนี้ยถ้าเรามองเอาแบบพื้น เอาแบบปัจจัยเทคนิคเนาะ peak อยู่แถวๆนี้นะครับ peak อยู่แถวๆนี้ กำลังมาสูงสุดแถวนี้ อันนี้คือหมดกำลังแล้ว มีโอกาสเป็น wave ห้า ปุ๊บลงไป peak peak กลับขึ้นมากว่าเดิมไหม ไม่นะครับ จุด peak ของ อาร์ เอส ไอ เท่าเดิมเลยนะครับ เพราะงั้นมันเลยไม่ผ่านตรงนี้นะครับ ตรงนี้โอกาสย่อลงมาเนี่ยอาจจะลงไม่ลึกนะ เพราะงั้นแล้วผมมองว่า อี เอ็ม เอ ยี่สิบ น่าจะรับอยู่นะครับ น่าจะรับอยู่นะ มันจะเหมือน pattern ตรงนี้ลงมา ยี่สิบ แล้วก็ขึ้นไปทดสอบอีกทีหนึ่ง เพราะงั้นผมมองว่าน่าจะได้เห็นการทดสอบ หนึ่งพันเก้าร้อย กว่าอีกทีหนึ่งนะ แต่ก็ แล้วแต่ตลาดจะให้นะครับผม ไปดูเงินบาทนะครับ หลังจากที่บอกว่ามันจะ rebound นะ ตอนนี้มันก็ทรงตัวอยู่ตรงนี้นะครับ คิดว่าไม่น่าหลุดแล้วล่ะ เพราะว่ามันเป็น equilibrium เนาะ คนที่เล่นกลุ่มค่าเงินจะรู้ดีว่าส่วนใหญ่พวกนี้มันคือ equilibrium เพราะงั้นแล้วเงินเนี่ยมันก็จะสวิงขึ้นสวิงลงตามปัจจัยพื้นฐานทั่วๆไปเนาะ เพราะงั้นตรงนี้มันลงตรงนี้เดี๋ยวก็ต้องขึ้นนะครับ ขึ้นไปได้แค่ไหนผมมองว่ากรอบการเทรดอยู่ประมาณสัก สามสิบเอ็ด บาทก็หรูแล้วรอบนี้ แต่ถ้าคนไหนที่มองไกลๆหน่อยนะ รอบเนี้ยที่ขึ้นมาเนี่ยอาจจะติดถึงตรงนี้ สามสิบเอ็ดจุดหก อาจจะไปได้ถึง สามสิบเอ็ดจุดเจ็ด เต็มที่คือ สามสิบสองจุดห้า สามสิบสองจุดสาม นะครับผม ขึ้นอยู่ว่าปัจจัยเงินบาทและ ยู เอส เอ เป็นยังไง ยู เอส เอ จะเงินแข็งขึ้นก็ได้ เพราะว่าเงินตีกลับเข้าทางประเทศเขาเนาะ อ้าว น้ำมันนะครับผม ปรับตัวขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับ น้ำมันนะครับ เออ เนี่ยครับ ก็ยังเป็น New High นะ นี่ไปทดสอบ High แล้ว วันนี้ถ้าเบรกไปนี่ถือว่าอลังการงานสร้างมากนะครับ แต่จุดพีคอยู่นี่นะครับ เทรดด้วยความระมัดระวังใครที่เล่นน้ำมันนะ โอเค ความตลกคือน้ำมันขึ้นปตท.ไม่ขึ้นเนี่ย อันนี้ผมโกรธมากนะ วันนี้ลงมาที่จุดตรงนี้พอดีนะครับ พรุ่งนี้ควรจะ rebound แล้วนะ แล้วควรจะเลือกทางได้แล้ว ไปดูปตท. อี พี อี พี เป็นไงบ้าง อี พี ทำ New High แถวๆนี้นะครับ เพราะงั้นแล้วก็เดี๋ยวรอดูกันเนาะว่าจะรอดหรือเปล่านะครับ โอเค โอ อาร์ ไม่ดูแล้วเนาะ <laughs> ดูไปแล้วอ่ะไปต่อการ ยู เอส ห้าร้อย นะครับ ตัวนี้จะบ่งบอกถึงกองทุนนะครับที่ถือๆกันก็จะเป็น เค ยู เอส เอ เอ่อ ที เอ็ม บี ห้าร้อย นะครับ ที เอ็ม บี ยู เอส ห้าร้อย ตอนนี้หุ้นอเมริกาหลังจากปรับตัวลงมาลึกขนาดนี้ครับก็ rebound กลับขึ้นไป ยืนอยู่บน ยี่สิบ วันได้อยู่นะ อยู่ อี เอ็ม เอ ยี่สิบ ได้อยู่ แล้วก็ทำท่าเหมือนอยากจะ rebound ด้วยนะครับ เพราะงั้นผมจะแนะนำอย่างนี้ ใครที่ถือมาจากข้างล่างมาข้างบน ก็ขายทำกำไรบ้างก็ได้นะ แต่ถ้าเกิดใครที่เพิ่งซื้อตรงนี้อาจจะต้องลดพอร์ตเยอะหน่อยนะครับ อย่างเช่นถ้าลงทุนในพอร์ตมี ยู เอส เอ อยู่จากพอร์ต ร้อยเปอร์เซ็นต์ อาจจะเหลือสัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม เหลือพื้นที่ให้เงินสดบ้าง เพราะว่ามีโอกาสที่ปรับตัวลงได้นะครับ แล้วถ้าอเมริกาปรับตัวลงรอบนี้เอาแค่ลงมาที่ อี เอ็ม เอ ห้าสิบ ก็ติดลบไปแล้วอ่ะ สี่เปอร์เซ็นต์ ถ้าลงมาที่ อี เอ็ม เอ หนึ่งร้อยอ่ะก็ลบไปอีก หกเปอร์เซ็นต์ นะ เพราะงั้นแล้วเดี๋ยวมันจะกระทบพอร์ตนะครับผม ก็ใครที่ ดี ซี เอ นะครับ ไม่ต้องคิดอะไรมากก็ลงไปเรื่อยๆ ตามน้ำหนักนะครับผม เอาไว้รอให้มันลงลึกๆ แล้วเดี๋ยวเราค่อยอัดลงไปทีเดียวนะครับ ส่วนคนไหนที่รู้สึกว่าเฮ้ยพี่ผมไม่อยากลงทุนแล้วอ่ะอยากจะชะลอก่อน อันนี้ก็กลับไปถามก่อนว่ากฎในการลงทุนเราคืออะไรนะ ถ้าคือ ดี ซี เอ ก็อยากให้ลงทุนตาม ตามความตั้งใจตัวเองนะ ยึดตามวินัยตัวเองก็ค่อย ดี ซี เอ ไปเรื่อยๆนะครับ อ่ะ ส่วนตัว NASDAQ เห็นได้ชัดเลยนะครับ ว่าหลุดลงมาลึกมาก แล้วทดสอบร้อยแล้วแล้วดึงกลับนะใน Daily Chart นะครับ หวังว่าวันนี้จะปิดอยู่ตรงนี้ แล้วก็มีโอกาสที่จะ rebound กลับขึ้นไป อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพัน หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อยยี่สิบ คิดว่าไม่น่าจะ rebound ไปได้เยอะกี่เปอร์เซ็นต์ หนึ่งเปอร์เซ็นต์จุดเจ็ด นะครับ อืม คือใครที่เห็นกองทุน อ่า NASDAQ ร้อยเนี่ย หรือว่า เค ยู เอส เอ็กซ์ Dividend เค ยู เอส เอ็กซ์ เอ หรือกลุ่มกองทุน NASDAQ ทั่วๆไป โดยเฉพาะกลุ่ม Tech กลุ่มที่ลงในพวกแบบโอ้ หุ้น Innovation อันนี้ NASDAQ ทั้งหมดเลยนะครับผม เพราะตอนนั้น เพราะงั้นตอนนี้ NASDAQ มันปรับตัวลง แล้วก็หุ้นที่นำตลาดในการลงรอบนี้ก็คือกลุ่มเทคโนโลยีนะ เพราะงั้นแล้วถ้าคุณไม่ลดพอร์ต คุณจะเจ็บได้นะครับผม ถ้าเกิดคุณซื้อแบบแถวๆเนี้ย อ่ะ ยังสบายใจได้ แต่ถ้ามาซื้อแบบ high high แล้วตรงเนี้ย ก็ปฏิบัติตามความตั้งใจของคุณ ตามกฎของคุณ ใครที่ถามผมแล้วบอกว่าเทรด timing เนี่ยผมจะแนะนำหมดเลยว่าอย่าลงน้ำหนักเยอะ แต่ถ้าใครบอกว่าผมมาแบบ ดี ซี เอ เลย จัดไปเต็มที่เลยครับ ขอให้แบ่งเงินตามอัตราเสี่ยงให้ดี เพราะงั้นถ้าเกิดใครที่ประเมินความเสี่ยงได้สูงมากเนี่ยนะ ก็อาจจะลงเจ้าตัวกลุ่มกองทุนพวกนี้ไปแล้ว แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ ก็จะมีเงินสดเหลืออยู่ ยี่สิบ แต่เรารอให้มันลงลึกๆแล้วเราซื้อเพิ่มนะครับ ใน แปดสิบ เนี้ยเราจะเป็น ดี ซี เอ นึกออกไหม ก็จะค่อยๆลงไปเรื่อยๆนะครับ ส่วนใครนะครับที่ลงทุนแบบ timing ตลาดนะ แล้วมาถึงเราอัดจัดเต็มตู้มา ผมจะแนะนำไปอยู่แล้วว่าอย่าลงเยอะ เพราะงั้นแล้วเนี่ยก็น่าจะมีเงินสดเหลือพอที่จะปรับเปลี่ยนพอร์ตได้ประมาณนั้นเองนะครับ โอเค อ่ะ ดูยุโรปก็อยู่ประมาณนี้นะครับ ไม่ค่อยสู้ดีเท่าไหร่นะ ญี่ปุ่นนะครับ ปรับตัวลงมานิดนึงนะครับผม น่าจะยืนอยู่บน อี เอ็ม เอ ยี่สิบ ได้นะครับ กลุ่มเอเชียกดดันโดยจีนนะครับ จีนทะลุ ยี่สิบ ลงมานะ เออ อุ้ย เสียงลูกตื่นนะครับผม อ่ะ อาจจะต้องขออนุญาตตัดจบนะครับผม อ่ะ บิตคอย <laughs> ก็ประมาณนี้นะ มีโอกาส rebound Ethereum นะครับ ก็น่าจะ อี เอ็ม เอ ห้าสิบ ไอ้ลูกร้องแล้ว แล้วก็ในส่วนของ Dogecoin นะครับ คิดว่าน่าจะแกว่งตัวแถวนี้ กลุ่ม Bitcoin สุดไปละกันนะครับผม เนี่ย ถ้ามันไม่ผ่าน ยี่สิบ ห้าสิบ อ่ะ ก็ชะลอชะลอการลงทุนนะ อยากจะซื้อเพิ่มก็เชิญ ตอนนี้ขออนุญาตไปดูลูกก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย